โดยที่แบบ ขอโทษ แค่ต้องทำ อีเตอร์ ไปไหนวะเนี่ย คลิปมันหยุด <laughs> คลิปมันหยุดพี่ก็เลยเริ่มใหม่ พี่ไม่ได้กดตกลง เริ่มใหม่ เพราะว่าคลิปโคตรกดตีน
เออคลิปแบบ iPad ไม่โคตรกวนตีน
ไม่คลิปมันกดตีน
เออโคตรกวนตีน
โคตรกดตีน แล้วก็เดี๋ยววัตถุดิบมาเนาะ
แต่ iPad คลิปมันกวนตีน
เดี๋ยวพี่ไปตกปลาแป๊บนึงนะ
มันกวนหัวเนี่ย
ตรงนี้คือทุ่งนานี่ทุ่งนา อันนี้คือ ที่ เอาไว้เอาน้ำพุ่งออกมาแล้วก็รดต้นข้าว เดี๋ยวตกปลาแป๊บ เตอตาม มันทำไม อันนี้ปลายังไม่กินเบ็ดนะทุกคน ปลายังไม่กินเบ็ด
ว้ายอุ้ยอุ้ย ขอจับหน่อย
แม่อย่าเดินหลังลูกหัก
ทุกคนอยู่นี่
ก็อยู่บนรถ
อ้าวเอาน้ำมาใหม่เหรอ <laughs> เอามาเลี้ยงเป็นเพื่อนอีกตัวหนึ่ง ชอบปลาเหรอ หนูก็ชอบแม่หนูบอก แม่หนูก็ชอบเหมือนกัน
ได้เลี้ยงไหม
ฮะ
ได้เลี้ยงไหม
ให้เลี้ยง อีเตอร์ปะไปกันพี่ตกปลามาเยอะเลย เต็มเลยเนี่ย เป็นชุดเลยพี่ได้มาเป็นชุดเลย
โอ้โหสวยมากเหมือนกับป่ารกอะ <laughs> เหมือนไหม
หนูแบบนี้เหรอ
เหมือนกับป่ารกไว้เตอร์
เออ มันอันนี้